ท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข คำคมของคาร์ลอส คาสตาเนดา และดอนฮวน มาตุส เกี่ยวกับการตื่นรู้และการหยุดโลก คำคมของดอนฮวน มาตุส 1. โลกนี้เป็นเพียงภาพสะท้อนของสิ่งที่เราถูกสอนให้มองเห็น ดอนฮวนชี้ให้เห็นว่าการรับรู้ของเราถูกกำหนดโดยกรอบความคิดและวัฒนธรรม เราไม่ได้เห็นโลกอย่างที่มันเป็น แต่เห็นสิ่งที่เราเชื่อว่ามันเป็น 2. การหยุดโลก คือการปล่อยวาง ความคิดเดิมและเปิดรับความเป็นจริงที่ไร้ขอบเขต การหยุดโลกเป็นการหยุดการตีความและมองทุกอย่างด้วยใจที่เปิดกว้าง 3. นักรบไม่มองว่าชีวิตเป็นปัญหา แต่มองว่ามันเป็นความท้าทาย นักรบแห่งจิตวิญญาณต้องมองชีวิตด้วยสายตาแห่งโอกาสไม่ใช่ความกลัว 4. จงปล่อยวางตัวตนเพื่อสัมผัสพลังของจักรวาล ดอนฮวนสอนว่าความยึดติดในอัตตาเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการเข้าถึงความจริง คำคมของคาร์ลอส คาสตาเนดา 1. การตื่นรู้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณหาคำตอบ แต่เพราะคุณตั้งคำถาม ตั้งคำถามกับทุกสิ่ง คาร์ลอสเน้นว่าการตื่นรู้เกิดจากการกล้าที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริง 2. สิ่งที่ทำให้คุณเป็นอิสระไม่ใช่สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ แต่คือสิ่งที่คุณปล่อยวาง การเรียนรู้แท้จริงคือการปลดปล่อยตัวเองจากกรอบความคิดที่ขังเราไว้ 3. การหยุดโลกไม่ใช่การหยุดใช้ชีวิต แต่คือการหยุดให้ความหมายเดิมๆแก่มัน โลกยังคงดำเนินไป แต่การหยุดโลกหมายถึงการมองมันด้วยมุมมองใหม่ 4. ความกลัวคือผู้พิทักษ์ประตูของการตื่นรู้ แต่เมื่อคุณผ่านมันไป คุณจะพบอิสรภาพ การเผชิญหน้ากับความกลัวเป็นกุญแจสำคัญของการเติบโตทางจิตวิญญาณ 5. ชีวิตคือการเดินทางของพลังงานไม่ใช่ของตัวตน คาร์ลอสย้ำว่าเราคือพลังงานที่ลื่นไหลไม่ใช่ตัวตนที่คงที่ คำคมจากการสนทนาระหว่างดอนฮวนและคาร์ลอส 1. คาร์ลอส ความจริงคืออะไร ดอนฮวน ความจริงคือสิ่งที่คุณไม่เคยมองเห็น เพราะคุณมองหาสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันควรจะเป็น 2. ดอนฮวน จงลืมทุกสิ่งที่เคยรู้ แล้วคุณจะเริ่มมองเห็น คาร์ลอส แต่มันยากเหลือเกินที่จะลืมความคิดเดิมๆ ดอนฮวน นั่นเพราะคุณยังไม่พร้อมที่จะปล่อยวาง 3. คาร์ลอส ทำไมต้องหยุดโลก ดอนฮวน ก็เพราะว่าโลกที่คุณเห็นน่ะมันเป็นเพียงมายา การหยุดโลกก็คือการเริ่มเห็นสิ่งที่เป็นจริงแท้ๆ 4. ดอนฮวน นักรบไม่ต้องการชัยชนะ เขาต้องการความจริง บทสนทนานี้แสดงถึง เป้าหมายของการเดินทางทางจิตวิญญาณ คำคมเพื่อแรงบันดาลใจจงใช้ชีวิตเหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้าย เพราะสำหรับนักรบทุกวันคือการเตรียมพร้อมสำหรับการตื่นรู้ ดอนฮวน คุณจะไม่มีวันเห็นสิ่งใหม่ หากยังมองผ่านเลนส์เก่า
คาร์ลอส
คาสตาเนดา โลกนี้ไม่มีอะไรให้คุณกลัวหรอกนอกจากความกลัวในใจของคุณเอง ดอนฮวน การตื่นรู้ไม่ใช่จุดหมาย แต่มันคือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด คาร์ลอส คาสตาเนดา ในจักรวาลที่ไม่มีสิ่งใดแน่นอน ความตื่นรู้คือเพียงการยอมรับว่าเราคือส่วนหนึ่งของความลื่นไหลนั้น ดอนฮวน อาจารย์สถิธรรม เพ็ญสุข เราเคยแหงนมองฟ้าแล้วถามตัวเองบ้างไหมว่าเราอยู่ตรงไหน ท่ามกลางหมู่ดาวระยิบระยับที่กำลังทอแสงในจักรวาล ท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืนที่เงียบสงบ ดวงดาวยังคงเปล่งแสง บอกเล่าถึงเรื่องราวแห่งจักรวาลอันกว้างใหญ่ เราคือส่วนหนึ่งของความมหัศจรรย์นี้ แต่เคยหยุดถามตัวเองบ้างไหมว่าในสายธารแห่งเอกภพนี้ เรามีจุดยืนที่ใด การพันธนาการ การปลดพันธนาการแห่งจิตใจ และการตื่นรู้ที่ไม่สิ้นสุดเป็นเหมือนประตูที่เปิดสู่โอกาสใหม่ ปล่อยวางอดีตซึ่งไม่อาจแก้ไขได้แล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยลมหายใจที่ยังอยู่ อดีตคือบทเรียนแต่ปัจจุบันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในขณะที่เราก้าวเข้าสู่มิติแห่งการเปลี่ยนแปลง กระบวนการวาร์ปโค้ดจูนจิตถือเป็นเส้นทางแห่งการตื่นรู้ที่ไร้ขอบเขต การจูนจิตในแบบ Infinity Code ช่วยให้เรากลับไปสัมผัสธรรมชาติอันลึกซึ้งภายในจิตใต้สำนึกข้ามพ้นข้อจำกัดเดิมๆและเปิดรับความรู้สึกแห่งอิสรภาพของการหลุดพ้น ช่วงเวลาของ Spiritual Jumping ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงความคิด แต่คือการก้าวข้ามมิติแห่งความรู้สึกและตัวตนสู่การตระหนักรู้ถึงจิตเหนือสำนึก ซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่อิสระที่แท้จริง การจูนจิต การเชื่อมต่อระหว่างจิตวิญญาณและจักรวาล เมื่อไฟฟ้าผ่านนิวรอนในสมองถูกกระตุ้นจนถึงระดับสูงสุด คลื่นแกมมาในช่วง 40-101 เฮิรตซ์จะสร้างสภาวะแห่งการตื่นรู้ลึกซึ้งเสมือนบิ๊กแบงที่จุดประกายวิญญาณภายใน 11 วินาทีสารโดส DOSE และ DMT ที่หลั่งออกมาสร้างประสบการณ์เหนือธรรมชาติความรู้สึกแห่งการรู้แจ้งที่ล้ำลึกและชัดเจนที่สุดในชีวิต นี่ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่เป็น transformation ที่สมบูรณ์แบบสู่จิตวิญญาณใหม่ และความเข้าใจที่กว้างไกลในทุกสิ่งรอบตัว สมาธิแห่งการตื่นรู้ การโค้ชพลังจิตแบบใหม่ สมาธิในแนวทาง New Age Meditation ไม่ใช่การบังคับจิต หรือการกดดันตัวเอง แต่เป็นสมาธิที่เปิดรับความร่าเริงการตื่นรู้ และการเชื่อมโยงกับจักรวาลในระดับ DNA ผ่านคลื่นพิเศษเช่น Subliminal Message หรือ Schumann Wave สมาธิวาร์ปโค้ชจูนจิตเป็นเครื่องมือที่ช่วยปรับจิตใต้สำนึก ให้เกิดการปลดปล่อย Being อย่างแท้จริง สร้างสภาวะแห่ง Awakening จนเกิดความฉลาดปราดเปรื่องและการตระหนักรู้อย่างฉับพลัน บทสรุปแห่งการตื่นรู้ ปล่อยวางอัตตาและพันธนาการเดิม เพื่อก้าวข้ามสู่มิติแห่งความรู้สึกสภาวะจิตที่หลุดพ้นและการเปลี่ยนแปลงในระดับจิตวิญญาณ พบกับไลฟ์วาร์ปจูนจิตของ The Master Coach ซึ่งจะมีมาเป็นระยะระยะ และเตรียมพร้อมเข้าสู่ห้องเรียนในวันที่ 29 นี้ที่ The Master Coach Academy.